สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้ผมพาทุกท่านมาดู ไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งครับ คือหยกกำแพงเมืองจีน โอ้โห ที่บ้านก็มีอยู่สองกระถางครับหยกกำแพงเมืองจีนเขาบอกว่า เป็นไม้มงคลปลูกแล้วเป็นสิริมงคลครับ กำแพงเมืองจีน หยกกำแพงเมืองจีนหยกก็มีคุณค่าทาง ตามชื่อของเขาแล้วครับแล้วกำแพงเมืองจีนด้วยเห็นครับใบของเขา ต้นเขาจะเป็นหยัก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 เหมือนกำแพงเมืองจีนเลยครับ ปลูกไว้จะนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่บ้านเรือนผู้ปลูก ครับนำความมีชื่อเสียงมาให้ บ้านก็อยู่ร่มเย็นเป็นสุข เงินทองไหลมาเทมาครับหยกกำแพงเมืองจีน ปลูกสวยๆชื่อเพราะลองหามาปลูกกันนะครับ หยกกำแพงเมืองจีน เลี้ยงง่ายครับไม่ยากใส่กระถางรดน้ำ นิดนึง เหมือนกับต้นกระบองเพชรนะครับ ตระกูลน่าจะตระกูลเดียวกับกระบองเพชรต้นกระบองเพชร สำหรับคลิปนี้พาทุกท่านมาชมหยกกำแพงเมืองจีนไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่ควรหามาปลูกกันครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ